สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา สมเด็จวัดระฆัง องค์ดังองค์ดารา ของพ่อใหญ่มหา มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ คลิปก่อนหน้านี้พ่อใหญ่มหาได้นำมาลงเป็นองค์ ฉายา องค์ขุนนางนะครับ ด้านหลังเป็นหลังวิเสนียดนะบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์พอพ่อใหญ่มหานำมาลงแล้วก็เล่าเรื่องราวประทับใจหรือเรียกว่าองค์ที่มีประสบการณ์ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ เล่าให้ฟังว่าพ่อใหญ่มหาเดินไป ตรงกับวันตรุษจีนที่เขาไหว้เจ้านะเขาก็เปิดร้านขึ้นมา คนละ ฝากฝั่งกับพ่อใหญ่มหาเดินมีถนนกั้นกลางแล้วหมาเขาวิ่งออกมา จะมากัด พ่อใหญ่มหานะครับวิ่งข้ามถนนมาเลย ซึ่งหมาตัวนี้เขาก็เคยกัดเด็กที่มาซื้อพวกเครื่องเขียนพวก สมุดปากกาดินสอนะตรงข้ามกันนะเคยมากัดว่างั้น แต่เช้าเลยนะ6 โมงเช้าวิ่งมาหาพ่อใหญ่มหาพ่อใหญ่มหาก็เดินไม่รู้ไม่ชี้เดินทุกวันไง แต่คราวนี้วิ่งมาอย่างเร็วเลยทุกคนร้องเอะอะโวยวายพ่อใหญ่มหาหันมาเอ้าห่างกันแค่ประมาณสักครึ่งศอกอะจะกัดพ่อใหญ่มหาก็มือชี้ไปหยุด หมาเขาก็หยุดนะพ่อใหญ่มหาตกใจมาถึงตรงนี้เขาก็เล่าเป็นไปได้ยังไงนะ มโนหรือเปล่าหรือว่า นิทานหรือเปล่า <laughs> คืออย่างนี้นะพ่อใหญ่มหาก็มันเป็นเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยนะเพื่อนสมาชิกนะคือสติเนี่ยสำคัญ สติเนี่ยเราจะเห็นว่าสำคัญมากหนึ่งในสติปัฏฐานสูตร4เลยนะ คุณสมบัติของพระอรหันต์นี่สติเนี่ยสำคัญเลยนะ อย่าง อินทรีย์5เนี่ยก็คือ1พระองค์ทรงบอกเลยนะ1มีศรัทธา2มีความเพียร3มีสติ4มีสมาธิ5มีปัญญาเห็นไหมครับ หรือแม้กระทั่งในมรรค8เนี่ยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ก็มีสติอีกเห็นไหม หรือแม้กระทั่งโพชฌงค์เจ็ดนะโพชฌงค์เจ็ดก็สติมาก่อนเลยนะ1มีสติ2ธรรมาวิจยะก็คือวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์เสาะแสวงหาข้อเท็จจริงในธรรมนั่นแหละนะ3วิริยะ4ปิติความสุข5ปัสสัทธิความสงบ6สมาธิ7อุเบกขา เราจะเห็นว่าคุณธรรม3ข้อนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติ อันพึงมีในพระอรหันต์ดังนั้นสติเนี่ย จะขาดไม่ได้ทุกคนทุกขณะนะ สติปัฏฐานสี่การ กำหนด สมาธิภาวนาเราก็ต้องมีสติควบคู่เห็นไหมเพื่อนสมาธิ ดังนั้นเนี่ย คือถ้าเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็รู้ได้ว่าสุนัขเนี่ยหรือว่าหมาเนี่ย <laughs> เวลาหมาไล่กัดเราเราวิ่งหนีมันยิ่งได้ใจมันยิ่งวิ่งตามมันยิ่งขยำยิ่งแบบกัดอย่าง คิดว่าเราเป็นเหยื่อนะ ในมุมมองของหมานะ <laughs> คือเวลาเขาจะไล่ล่าเหยื่อเนี่ยเขาจะวิ่งตามไล่กัดไล่ขยำใช่ไหมถ้าเราหนีเราวิ่งเรากลัวเราตะโกนมันยิ่งคิดว่าเราเป็นเหยื่อมันยิ่งขยำเลย แต่ถ้าหากว่ามันวิ่งมาเนี่ยเราไปไหนไม่ได้แล้วตกใจมันก็ตกใจเราสู้เลยนะยืนปุ๊บสู้ร้อง อย่าเพิ่งไปหยิบอย่าเพิ่งไปจับอะไรยืนอย่างเดียว จ้องเฮ้ยหยุดมองหน้าอย่างเดียวนะ หมาก็ตกใจนะเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยเราไม่ใช่เหยื่อเราเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้เราเนี่ยเป็นคู่ที่จะต่อสู้กับมันเลยนะตอนเนี้ย คือมันจะต้อง มันก็ชั่งใจเหมือนกันว่ามันจะขยำแบบไหนมันจะเอายังไงไอเราก็ตั้งหลักเหมือนกันว่า จะเอายังไงช่วงนั้นถ้าหาพ่อใหญ่มหาเห็นแล้วตกใจวิ่ง หมาเนี่ยก็วิ่งตามเลยนะขยำกัดเลยนะ อาจจะเป็นแผลเวอะหวะหรือว่าอาจจะเป็นหนักนะแต่ถ้าพ่อใหญ่มหา หยุดปุ๊บชี้ว่าหยุดถ้ามันไม่หยุดมันกระโดดใส่มหา สวนเลยนะเรียกว่าบวกเลยนะ พ่อใหญ่มหาก็ตั้งใจว่าจะบวกจะ จัดการเลยคือ แรงมาแล้วก็ปะทะในขณะที่เรายกขาปะทะมันอาจจะกัดอาจจะเข้า อาจจะไม่ลึกอาจจะไม่เป็นแผลเวอะหวะหรืออาจจะ ต่างคนต่าง ปะทะกันแล้วก็จะทำให้ลดการ หนักจากมาเป็นเบานะคือตั้งใจอย่างนั้น แต่เผอิญว่าเนี่ยเขาหยุดเอ้ย เขาหยุดเราก็มองเขาเขาก็มองเรา ในขณะที่เขาแบบ เห่ากำลังจะตะครุบเนี่ยเจ้าของเขามากระชาก กลับไปพอดีนะ อันนี้ก็เป็นบทเรียนให้พ่อใหญ่มหาได้รู้ว่า สติเนี่ยสำคัญ คือถ้าหากว่าเขากระโดดใส่แล้วก็บวกนะเพราะว่า เขาอยู่ประมาณเข่านะพ่อใหญ่มหาก็172 173ก็ประมาณนี้ คือถ้ายกแรง ก็เป็นคนที่เดินออกกำลังกาย กะว่าแรงเหมือนกันถ้าหากว่ากระโดดกะมาแล้วก็ บวกอย่างดีต่างแรงใส่กันก็เจ็บทั้งสองข้างว่างั้นเถอะนะประมาณนั้นพอดีเขาหยุดก็หยุด เจ้าของเขามากระชากคอไปแล้วก็ตกใจแล้วก็คิด เราคิดเป็นอื่นไม่ได้นะเพื่อนสมาชิกลักษณะอย่างเงี้ย เราอย่าไปคิดว่ามีพระสมเด็จแล้วเนี่ยโอ้โห ยิงไม่เข้าแทงไม่ เข้า ไม่ใช่นะเพื่อนสมาชิก <laughs> สมเด็จถ้าไม่ได้คุ้มครองแบบนั้นนะ วิ่ง มีด ทิ่มมือแล้วก็เลือดสาดเหมือนกันนะเดินชนโต๊ะชนเก้าอี้เนี่ยบอบช้ำเก็บ เข่าหลุดขาเก็บเหมือนกันนะ คือไม่ใช่ว่ามีสมเด็จแล้วจะเหนียวจะคือเราอย่าไปคิดอย่างนั้น คิดว่ามีพระสมเด็จแล้วเนี่ยคือท่านคุ้มครองรักษาดูแลเรา นะครับให้เราคิดว่าเรามีสติ ในการที่จะ ดูแลชีวิตของเรานะครับ พ่อใหญ่มหาก็คิดอย่างนั้นก็รอดปลอดภัยมาดีนะอย่างองค์นี้เป็นองค์ประจำกายสีวรรณะท่านก็เป็นสี วรรณะก้ามปูนะเป็นองค์ครูองค์ดังของพ่อใหญ่มหาเลยนะ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะครับอย่างท่านอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณเนี่ยพ่อใหญ่มหาเคยไปอบรมกับท่านเมื่อหลายปีมาแล้วนะตั้งแต่ปี 61อะนะ61ก่อนที่โควิดจะมาเล็กน้อยอบรมที่วัดไตรมิตรอะนะ ช่วงนั้น ตั้งแต่9 โมงจนถึงเย็นเลย ท่านก็นำพระชุดเบญจภาคีมานำพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆมาบอกมาสอนพวกเราชี้จุดชี้ตำหนิที่ควรจะมี นะสังเกตนี่แหละ เผอิญว่าพระของพระมหาองค์เนี่ยไปเหมือนกับของท่านนะ น่าจะเป็นบล็อกพิมพ์เดียวกันแหละแต่ว่า เนื้อหาอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเหมือนทุกอย่างนะองค์นี้นะเพื่อนสมาชิกลองจำของพระมหาองค์นี้ให้ดีแล้วก็ไปเสิร์ชดู สมเด็จองค์ประจำกายสมเด็จคนดังหรือว่าสมเด็จของท่านอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณนะลองไปเปิดดูขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับเพราะว่า ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของเราตอนนี้ท่านก็มีอายุมากแล้วนะมีโอกาสแล้วก็ท่านก็มี หลายรายการนะไปสัมภาษณ์ท่านเรื่องพระสมเด็จท่านก็ออกสื่ออยู่บ่อยๆนะเราไปดูในช่อง YouTube ได้ นะ นี่แหละมาเล่าสู่กันฟังเพื่อว่าเป็นที่มาที่ไปบ้าง พระเราแบบบ้านๆเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนเซียนนะเพื่อนสมาชิกเราอย่าเอาพระเราไปเทียบกับของเซียนนะ ที่ว่าสากลนะเขาบอกว่าไปเหนือก็ขายออกไปอีสานก็ขายได้มาใต้ก็ขายดีนะเหมือนทองคำเหมือนเพชรนะไปไหนก็ขายได้เป็นสากลอย่างนั้นนะ คืออันนั้นคือสากลแบบเขานะ พระแท้นี่ขายไม่ได้ก็มีพระแท้นี่เขาไม่นิยมก็มีแล้ว เซียนดังระดับท่าพระ ท่าพระจันทร์ท่าพระอาทิตย์ท่าพระ อังคารแถวธรรมศาสตร์ที่เขาเรียกว่าท่าตระกูลท่าทั้งหลายนะ เขานิยมว่า เป็นพิมพ์นิยมนะคำว่าพิมพ์นิยมนี่ก็คือ เป็นพระแท้แหละแต่ว่าเขาไม่นิยมซื้อกันนะเพื่อนสมาชิกเราต้องตีจุดนี้ให้แตกนะ เราอย่าไปบ้าตามเขานะดังนั้นเราพลาดคือเขาก็รู้แหละว่าเป็นพระแท้พระพวกเราแต่ว่าเขาไม่นิยมไงเขาไม่ซื้อขายเขาไม่เช่าหาเขาไม่ชอบแบบนี้ไง เพื่อนๆไม่งงใช่ไหมครับคือเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าถ้าเขาซื้อไปพระของเราเนี่ยเขาก็ขายไม่ได้ไงเขาไม่ได้ทำการตลาดเขาไม่ได้ออกมานำเสนอแบบนี้มาตั้งหลายสิบปีแล้วเขาเคยชินแต่รูปแบบวิธีการเนื้อหามวลสารแบบเขาไงเขาก็จะไปแบบนั้น นะเขารู้อยู่นะว่าพระพวกเราเป็นพระแท้แต่ว่ามันขายไม่ได้คนไม่เล่นไม่รู้จักอย่างเงี้ย เขาจึงมีวลีเด็ดว่าพิมพ์ไม่นิยมนะ ดังนั้นถ้าเราศึกษาเพื่อที่จะครอบครองหวังพุทธคุณ นะเราก็ต้องอย่างที่พระมหาพูดพระมหาออกไว้เป็นเกือบหมื่นคลิปแล้วนะในช่องเนี้ย ท่านอยากรู้เรื่องอะไรท่านอยากฟังเรื่องอะไรท่าน search ดูนะพิสูจน์พระหักพระเช่าพระสแกนค่าหามวลสารเอาแม่เหล็กมาดูดต้มน้ำร้อนแช่น้ำอุ่น น้ำขมิ้นลงทำให้เห็นเลยในช่องเนี่ยเอามาเห็นทุกครั้งทุกคลิปท่านไป search ดูได้นะ จนสุดท้ายเนี่ยพ่อมหารู้บรรลุแก่ใจว่า ต้องแบบไหนนะอย่างองค์นี้เนี่ยเราจะเห็น ดูเส้นเห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์ใหญ่โยนะเป็นพิมพ์โบราณยุคต้นๆเลยนะพิมพ์ใหญ่โยจึงไม่สวยไงเนี่ยลักษณะนี้เส้นเนี่ย เส้นแซมขึ้นมาอย่างเงี้ย นะอาจจะไม่สวยไม่งามนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูด้านข้างเขาเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับลักษณะการปาดเห็นไหมครับปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดลงปาดเนี่ยมีรอยเฉียงเห็นไหมครับนี่ แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือเป็นเม็ด เรียกว่าเป็นเม็ดพระธาตุนะ เป็นเม็ดพระธาตุ อันนี้ก็เรียกว่าหลุมดวงจันทร์ หลุมดวงจันทร์ เนี่ยรอยยุบรอยแยกรอยแตกให้เห็นเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เรามาดูด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดพระธาตุ เม็ดเหล็กไหลไฟดำขึ้น เนี่ยเราดูแบบนี้แล้วนะเล่าที่มาที่ไปความประทับใจองค์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยเรา เป็นกันเองดีนะครับเราไม่พะว้าพะวงเราไม่ได้ มาหวังที่จะเอามาขายให้ใครนะ เราชอบเราดูเราจับเราสัมผัสตามสิ่งที่เรามีนะ เรียกว่าคล้ายกับเป็นสภากาแฟพูดคุยกันเรื่องพระนะ ท่านชอบแบบไหนก็สะสมตามนั้นนะครับ อย่างองค์นี้ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ พระพักเนี่ยเป็น หัวตั๊กแตนเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เป็นหัวตั๊กแตนเลย เนี่ยเราดูเม็ดแดงเห็นไหมครับ มวลสารที่พึงมีนะ เนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมครับต้องมีไม่มากก็น้อยนะเพื่อนสมาชิกในเม็ดดำหรือว่าเม็ดเหล็กไหลไฟดำนี่คือก้อนผงพุทธคุณเพื่อนๆดูนะคือเขาจะต่างกับ ปูนเปลือกหอยทั่วไปนี่คือเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดพระธาตุเห็นไหมครับนี่ก้อนผงพุทธคุณ เขาจะสีขุ่นมัวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น เม็ดพระธาตุก็จะสีใสเป็นแก้วเลยนะ เนี่ยให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ นานๆพระยมหานำมาลงอีกครั้งนะองค์นี้ถ้าหากว่าเพื่อนสมาชิกไม่ถามไถ่กันมาก็จะไม่ได้นำมาลงนะ เพื่อนๆดูความงาม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆ เนี่ยเป็นไงบ้างครับเนี่ย เรียกว่า นี่แหละครับเม็ดแดง พระสมกอกำแพงมีกูแล้วมึงไม่จนนะ ที่ พวกเราเข้าใจเป็นวลีของท่านนะ เป็นเรื่องจริงนะครับนี่ดูเนื้อนี่เป็นเนื้อมุกเลยนะ เหมือนกับเนื้อหอยมุกเลยนะ เราจะเห็นเม็ดขาวๆเม็ดขาวๆใสๆนี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ความงาม สีท่านก็ออกจากสี มันปูนะพ่อใหญ่มหาเคยเอามันปูดองปูมาให้เราดูแล้วนะครับ เนี่ยความงาม เพื่อนๆดูซีกด้านนี้นะครับ ความงาม เป็นไงครับ นี่แหละเม็ดพระธาตุนะนี่ ก้อนเทานะเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทานะ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทา ตามสูตรตามตำราเลยนะเพื่อนๆนี่ก็ก้อนผงพุทธคุณเห็นไหม มหัศจรรย์นะมวลสารพระสมเด็จนี่เขาจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนสมาชิกเจ้าจะไม่เป็นสีเดียวกันจะไม่เป็นลักษณะ เนื้อโซนเดียวกันก็จะมีเนี่ยมีหลากหลายอย่างเงี้ยนี่แหละครับของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะมีหลากหลาย มีหลากหลายสีหลากหลายวรรณะ นี่คือพระอุระเห็นไหมครับ ความงาม องค์นี้นะเม็ดดำ เม็ดแดงครบนะ เม็ดแดงเม็ดดำครบ เพื่อนๆดู ด้านในเห็นไหมครับนี่เม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดดำ เรามาดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง รอยปิรอยแตกเห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละคือ เรียกว่าสีมันปู สีมันปูนะ มีที่มาที่ไปชัดเจน พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงให้ดูแล้วนะครับสีมันปูนี่คือเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เม็ดพระธาตุ เห็นไหมครับนี่เม็ดพระธาตุนี่สวยงาม เม็ดพระธาตุนะครับ เรียกว่าหลุมดวงจันทร์บ่อน้ำตานี่แหละครับ ผิวคางคกหรือว่าผิวผลมะกรูดเนี่ย นี่คือด้านหลังนะครับ เราอย่าไปเทียบ เราอย่าเอาพระที่คอเราไปให้คนอื่นดู เราไม่รู้ว่าเขาจะมีองค์ความรู้ช่ำชองชำนาญแยกแยะ มีวุฒิภาวะเหมือนเราหรือเปล่านะ คนที่ดูพระเราอะนะ เราจะต้องเพื่อนสมาชิกอย่าขี้เกียจนะ ต้องขยันศึกษาหาความรู้นะ อย่างพระยามหานี่ผ่านมารู้หมดแล้วครับ ใครจะพูดอะไรเรื่องพระเนี่ย แค่พูดมาคำเดียวรู้เลยว่าเขาคิดยังไง นะเนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับ เนี่ยสวยงาม นี่คือด้านข้างนะครับ เนี่ยด้านข้าง ของพระ จะดูมุมไหนก็สวยงามนะครับนี่ ดูเม็ดพระธาตุสิครับนี่ ฉ่ำเลยนะครับ เนี่ยเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นเม็ดนี้ไหมครับนี่แหละครับเรียกว่าเม็ดพระธาตุ เนี่ยเรียกว่าเม็ดดำเนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ ดู โทนสีเขาเห็นไหมครับ เขาจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับลักษณะนี่แหละคือพวกนี้ที่เราเห็นคือมวลสารหมดเลยนะ มวลสาร เอามาโขลกสับบดให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆดู เห็นไหมครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุนี่ครบองค์นี้สวยงามนะ เนี่ย ดูเม็ดดำตรงนี้สิครับเกาะกลุ่มเลยนะ ทำให้นึกถึงพระของท่านอาจารย์ มากเลยนะเวลาดูองค์นี้ทุกครั้งที่พ่อใหญ่มหาหยิบองค์นี้ขึ้นมานี่ ทำให้หวนนึกถึงตอนที่เราไปอบรมกับท่านนะ เห็นพระท่านนำมาเห็นของเรานำไปแล้วโอ้โหแบบขนลุกขนพองเลยนะ เพื่อนๆดู เห็นไหมครับนี่ก้อนกรวดก้อนเทาเม็ดแดงเม็ดดำ ครบนะครับนี่ดูเนื้อตรงนี้สิครับ พระสมเด็จวัดระฆังนี่คือเขาจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เนี่ยทุกวันนะทุกสีก็จะอยู่อย่างเงี้ย ถ้าออกมาสีแบบเดียวกันเลยนะมวลสารละเอียดเหมือนกันไม่มีอื่นมาเจือปนนี่แน่นอนนะนั่นคือโรงงานฝีมือมาเลยนะ พระแท้นี่เห็นไหมครับดูเนื้อเขาสิครับดูมวลสารดูเม็ดดู ส่วนต่างๆมันเขาไม่เหมือนกันเลยนะ เขาก็จะมีอย่างนี้เกิดขึ้นในองค์พระให้เห็นทุกจุดนะ เขาเรียกว่าองค์แก่มวลสารนะองค์แก่มวลสาร ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ